ข้าวข้าวมีส่วนน้อย แต่การลด พี เอ็ม สองจุดห้า ตอนนี้ทาง อบตดำเนินการก็คือมีการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมบ่ให้การเผา การหยุดเผาเพื่อเกิด พี เอ็ม สองจุดห้า ขึ้นในชุมชน ซึ่ง พี เอ็ม สองจุดห้า ร้ายแรงก็ร้ายแรงค่ะ สามารถทำให้
แล้วก็มีการใช้เครื่องฟอกอากาศ แต่ถ้าเราบ่อยากสัมผัสฝุ่นเนาะเราก็คืออยู่บ้านเฉยๆไม่ต้องออกไปไหน อันนี้ก็คือบ่ได้ป้าฝุ่นแต่อาจจะมีฝุ่นในบ้านของเรานะคะ แล้วก็บางครั้งเราต้องตรวจสภาพอากาศ อันนี้เป็นปัจจัยว่าทำไมเราจะต้องยากโครงการนี้เนาะ ก็คือว่าที่เราทำโครงการก็เพราะว่ากินอาหารให้เป็นยา ทางรพสตเราก็จะเน้นเป็นอาหารเป็นยามากกว่าที่เราจะนำไปนำยามารักษาโรคนะคะ ดังนั้นเขาจึงเน้นสมุนไพรที่
กำลังหมูนี่นะ ยืนถ่ายหลังอ๋อนี่กับ
ตัวอีกก่อนก็ได้ค่ะ
ดินเหนียวเนาะ
อันนี้เราก็ใส่ข้าวโพด อ๋อนี่ไง
ดินเหนียว ก็เอามือกับบดกับเฮือนอัน น้าไปจ่วยปลูกบ้าน
นี่เป็น
เออห้องปืนห้องก้นก็ได้ เดี๋ยวไก่กับมัน โอ้เป็ดแม่นั่นแม่เออไปนะ เดี๋ยวถ้ากว่าเขาหลังมาเสียอันบ้านปุ่นเขาหล่อมขึ้นหนึ่งสูงก็ได้หนึ่ง
ได้ เรามังงาง
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย